วันนี้เราก็ มีการ บันทึก วิดีโอกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 12 เมษายน 2567 ถือเป็นวัน จะเป็นวันปีใหม่ของไทยเราตามประเพณีโบราณเนาะ อันนี้ก็มีการ ยูทูบเบอร์เข้ามาบันทึก คลิปอาตมาก็เห็นว่า มีเรื่องสำคัญที่จะต้อง รีบกล่าวรีบแสดง เพราะว่าได้ไปช่วยงาน แล้วก็เห็นได้หลายคนหลายท่าน ที่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติทนแดดทนร้อนเพราะปีนี้ร้อนเป็นพิเศษ แต่ว่าแต่ละคนแล้ว ตั้งใจทำกันเหมือนกัน ตั้งใจทำขยันในการทำ แต่ว่าเท่าที่สังเกตได้หลายคนหลายท่านผู้ใหม่ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ใหม่ก็ ทำจะเอาอ่ะ <coughs> ทำจะทำเอา นะ มัน แต่ข้อปฏิบัติในศาสนานี้มันแปลกมากอยู่ ถือเป็นเรื่องแปลกทวนกระแสที่ทวนแบบไม่กลับเลยแหละ ก็คือทำแล้วปล่อย ทำต้องละ ทำต้องละ ทีนี้มันมีผู้ประพฤติปฏิบัติหลายคนหลายท่านนะทำแล้วอยากได้ทำแล้วอยากเอา เราก็ตั้งใจว่ามันเป็นความเคยชินแบบโลกโลกก็คือไม่ว่าเราจะทำอะไรเราต้องได้เนาะ ต้องได้ต้องมีต้องดีต้องเป็นเนาะ แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเหตุของความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เหตุของความทุกข์พระพุทธเจ้าบอกว่ากามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหาแปลกดีไหม เหตุของความทุกข์เลยนะเป็นสาเหตุหลักสาเหตุใหญ่ สาเหตุยั่งยืนตั้งแต่อดีต ปัจจุบันและจะไปในอนาคตก็จะเป็นอย่างนั้น นะ คือกามตัณหาก็คือเอามีดีเป็น ในทันทีทันใด นะภวตัณหาก็ ปรารถนาจะ ให้มันมีให้มันดีให้มันเป็น ในสิ่งที่จะเกิดข้างหน้าในความมีความเป็นที่จะเกิดข้างหน้าเรียกว่าภพปรารถนาภพ วิภวตัณหา คือไม่พอใจในสิ่งที่กำลังมีกำลังดีกำลังเป็นอยู่ไม่พอใจฟัดเฟียดเวียงสุดขั้ว นะล้วนแต่เป็น เรื่องของการ จะเอาทั้งนั้นเรียกว่าจะเอาทั้งนั้นไหมนะ ไอ้ที่บอกว่าไม่อยากมีไม่อยากดีไม่อยากเป็นไม่พอใจในภาวะที่เป็นอยู่ นั่นก็คือการเอานะเป็นการเอาชนิดหนึ่งนะ ก็คือต้องการอยากให้มันพ้นน่ะจะเอาให้อยากให้พ้นจากภาวะที่เช่นสมมติคนติดคุกติดตารางเอาแบบมองเห็นเนาะ คนกำลังติดคุกติดตารางนี้สิ่งที่เขาต้องการปรารถนาตอนนั้นคือไม่อยากอยู่ในสภาพอย่างนั้น ไม่อยากจะเป็นอย่างนั้นไม่อยากมีอย่างนั้นนี่เป็นลักษณะอย่างนี้ อยากจึงพ้นจึงเป็นวิภวตัณหามันเป็นอาการของความดิ้นรน ไม่สามารถจะยอมรับความเป็นจริงที่เป็นอยู่ได้คนพวกนี้จะฆ่าตัวตายคนฆ่าตัวตายเกือบร้อยทั้งร้อยแหละเป็นวิภวตัณหาทั้งนั้นแหละ คือไม่พอใจ ไม่ยินดีพอใจสิ่งที่กำลังมีกำลังเป็นกำลังประสบอยู่ในภาวะนั้น เนี่ยทีนี้ จะขอพูดเรื่องนี้ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากๆเวลาผู้ประพฤติปฏิบัติเนี่ยประพฤติปฏิบัติเรื่องใดๆก็ตาม นะ ปฏิบัติเกิดความสุขความสงบเป็นสมาธิเป็นศีลสมาธิปัญญาอะไรก็เถอะเกิดความสุขสงบอะไรขึ้นมาสงบระงับขึ้นมาเนี่ย ลองถามตัวเองเคยถามไหมหรือเคยสังเกตไหมว่า เราได้ หรือเราเสีย หลายๆท่านหลายๆท่านลองสังเกตดู ไม่ใช่ได้นะ ไม่ใช่ได้นะพระพุทธเจ้านี่ตรัสเป็นพันครั้งหมื่นครั้งเลย มีแต่ให้สละมีแต่ให้ละมีแต่ให้ปล่อยมีแต่ให้วาง เนตังมะมะนั่นไม่ใช่ของเราเนโสหะมัสมินั่นไม่เป็นเรานะเมโสอัตตานั่นไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่อัตตาของเรา จะตรัสอย่างนี้พระสูตรที่ลักษณะตรัสแบบนี้จะ พระสูตรพวกนี้จะมีคนบรรลุเป็นพระอรหันต์ทุกพระสูตรเป็นพระอรหันต์ นะ ลองคิดที่ว่า ทำเพื่อเอาหรือทำเพื่อละเพราะนั้นการที่ได้สมาธิที่ว่าได้สมาธิได้ความสุขความสงบเนี่ยไม่ใช่เป็นการได้ เราลองมองใหม่สิเลิกมองแบบโลกโลกสักที แต่มันเป็นการละ ไปละตัวปัญหา ไปละตัวปัญหาที่มาทำให้วุ่นวาย ไปละตัวปัญหาที่มันทำให้ไม่สงบ ไปละตัวปัญหาที่มันทำให้ไม่ระงับ นะพอไปละตัวนั้นได้มันเข้าสู่ธรรมชาติซึ่งมันเป็นธรรมชาติพื้นฐานเนี่ยความสงบเนี่ยเป็นธรรมชาติพื้นฐาน เหมือนกับความสะอาดความสกปรกนี่มันเพิ่งมาเกิดที่หลังนะ มาเกิดที่หลังความสะอาดมันเป็นพื้นฐานมาตั้งแต่เรียกว่าของเดิมก็แล้วกัน พอมาเกิดทำมาพร่างมาปรุงมาแต่งมามันก็กลายเป็นสกปรกพอเห็นว่าสกปรกปัญหาทนไม่ไหวแล้วก็เลยมาเก็บมากวาดมาทำความสะอาดให้มันเกิดสะอาดกลับไปสู่ธรรมชาติเดิมเพราะฉะนั้นพวกสมาธิก็ตามปัญญาก็ตามการบรรลุมรรคผลใดๆก็ตามมันไม่ใช่เป็นการได้ แต่มันเป็นการไปละตัวปัญหา บางทีคือพระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสไปหลายแง่หลายมุมเยอะแยะมากจะเรียกว่ากิเลส เรียกว่าตัณหาเรียกว่าอุปาทานเรียกว่านันทิฉันทะราคะอะไรก็เรียกไปเถอะ นะคือคำบัญญัติที่คนใช้กันนะพระองค์ก็ใช้ตามที่คนเขาใช้กัน นะเพราะนั้นสมมุติว่าอย่างสมาธิอย่างเงี้ย ทำไมคนทำสมาธิไม่ได้เคยสังเกตไหมว่าทำไมทำสมาธิไม่ได้คนที่ทำไม่ได้จะพูดเหมือนกันหมดคือมันไม่สงบ เขาพูดถูกนะไม่มีใครโกหกเลย มันไม่สงบเขาก็รู้ด้วยว่ามันไม่สงบแต่ถ้ามันสงบมันก็ต้องเป็นสมาธิ มันก็ต้องเป็นสุขเป็นสงบก็ต้องเป็นสมาธิแสดงว่าตัวปัญหาที่ทำให้ไม่สงบคืออะไรลองไล่ดูถ้าเราไล่ดูเราจะไปพบว่าเป็นพวกอกุศลนั่นเอง เราพูดในแง่มุมที่มันมองเห็นที่พระพุทธเจ้าตรัสนะ ที่เห็นชัดๆที่จริงมันมีแง่มุมอื่นที่พิสดารเยอะแยะปลีกย่อยไปอีกมากมายก่ายกองแต่เรา ก็ไม่จำเป็นต้องไปพูดขนาดนั้นขอให้เราจับหลักให้ได้แล้วเรื่องอื่นมันจะเป็นเรื่องง่าย นะจับหัวหน้ามันให้ได้แล้วมันจะบอกเองว่าลูกน้องอยู่ที่ไหน นะมันที่สำคัญอย่างนั้น เพราะนั้นแหละ ที่บอกว่าทำสมาธิแล้วมันไม่สงบ ใช่ ไม่สงบเพราะตัวปัญหานั่นเองที่มันก่อความไม่สงบ นะถ้าเป็นสมมติก็แล้วกันแต่เป็นเรื่องจริงนั่นแหละ สมมุติว่าตัวอกุศลเนี่ยพวกนิวรณ์นี่แหละคือตัวปัญหา ที่ทำให้ไม่สงบพอกำจัดนิวรณ์ได้เป็นไง สงบทันทีเลย แสดงว่า ลองคิดใหม่ที่ว่าเราได้หรือว่าเราเสีย <laughs> คิดให้ดีนะ คิดแบบพระอย่าคิดแบบโลกนะอย่าคิดแบบวัตถุ เราได้หรือเราเสีย คือเราเสียความไม่สงบ เสียอกุศลไป พอเสียอกุศลไปพวกความสงบมันเกิดขึ้น นะ ที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่พูดตะแบงหรือไปพูดขัดแย้งกับชาวโลกนะ เพราะว่าพระพุทธเจ้าตรัสเองเลยพระองค์ตรัสเองเลยว่า ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นดับไปนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรตั้งอยู่ไม่มีอะไรดับไป นี่พระพุทธเป็นพุทธพจน์เลยนะคำนี้เป็นคำของพระพุทธเจ้าเลยดังนั้นแสดงว่า ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะที่มันเกิดขึ้นมาปัญหา นะมันเป็นทุกข์ทั้งนั้นแหละเป็นตัวทุกข์ทั้งนั้นแหละเป็นเหตุทุกข์หรือว่าตัวทุกข์แต่ว่าพอสิ่งเหล่านี้มันดับไปดับไปมันก็เลยเกิดความระงับเกิดความสงบ แม้แต่พุทธสุภาษิตบทหนึ่งที่บอกว่านิพพานังปรมังสุญญังนิพพานเป็นปรมะแห่งความว่างเป็นบรมความว่าง แสดงว่าว่างแต่ว่าถ้ามันไม่ว่างแสดงว่าต้องวุ่นก็ต้องมีปัญหาเพราะฉะนั้นความว่างนี่ที่ได้นิพพานเนี่ยเพราะว่าตัวปัญหามันหายไปหมด จัดการปัญหาได้หมด นั่นลองคิดในมุมนี้ที่มันจะง่ายไหม มันการประพฤติปฏิบัติมันจะง่ายขึ้นไหมระหว่างเราปฏิบัติเพื่อจะเอา คือพระเกือบทุกที่ทุกสำนักหรือไปอ่านทุกตำราทุกเล่ม นะ จะพูด พระพุทธเจ้าจะตรัสในเรื่อง ไม่ให้เอาไม่ให้มีไม่ให้ดีไม่ให้เป็น นะแต่ว่าภาษาของชาวบ้านเรามักจะเอาเนาะ เราเริ่มต้นก็เราจะเอา พอเราจะเอาคำว่าจะเอานี้มันก็ต้องเพิ่มเนาะมันต้องเพิ่มมันต้องแบกมันต้องหนัก ต้องอุปาทานขึ้นมาแหละยึดมั่นถือมั่นพอแบกพอหนักพออุปทานขึ้นมาแล้วถามว่ามันจะเกิดความสุขความสงบตามที่พระพุทธเจ้าตรัสเป็นไหมมันก็ไม่เป็นเนี่ยมันก็ไม่เป็นเพราะว่าสิ่งที่เรา ต้องการเนี่ย ดังนั้นในทุกวันนี้พรก็ดีเนาะที่เราให้พรส่งสื่อต่างๆตามโซเชียลอะไรนะ สังเกตอะที่เราให้พรกันที่คนในสาธุสาธุชอบอกชอบใจจะเป็นเรื่องอะไรไม่มีนะใครจะส่งบอกขอให้ได้นิพพานขอให้ดับเช้าดับเย็นไม่มีเนาะไม่กล้าเนาะส่วนใหญ่ก็จะให้ร่ำให้รวยให้สวยให้ฉลาดอู้ มันเป็นไปแบบคือหลอกกันแบบตาใสๆเลยนะ หลอกกันแบบพอใจอะรู้ว่าเขาหลอกก็ยังเต็มใจให้หลอกอยู่นะ มันเป็นอย่างนี้เต็มทั้งโลกทีนี้มันความสันติสงบมันก็เลยเกิดยาก นะมันก็เลยเกิดยากก็เลยลำบากในการที่จะทำความเข้าใจเวลาจะพูดภาษาพระภาษาพระพุทธเจ้ามันก็เลยพูดยากทีนี้พอพูดยากมันก็ต้องพูดเอาใจภาษาคน ขอให้อายุยืนนะเนี่ย ขอให้เจริญร่ำรวยนะเนี่ยพอเรา พอใจยินดีตรงนี้จนกลายอุปนิสัยความเห็นแก่ตัวในการจะเอาในการไม่มีใครคิดเสียสละ มันคิดแต่จะเอาในจิตแม้แต่คำพูดนะแม้แต่คำพูดก็จะเป็นไปเพื่อเอาเพื่อมีเพื่อดีเพื่อเป็นเพราะฉะนั้นมันจึงจะเป็นไปเพื่อสงบเพื่อสุขเพื่อระงับ เพื่อสมาธิปัญญามันก็ยากมันก็ยากแม้แต่คำพูดแม้แต่เบื้องต้นคำบัญญัติมันก็ยังเป็นไปอย่างนั้นเพราะฉะนั้นการจะเข้าถึงปรมัตถ์ซึ่งเป็นของเดิมเป็นของธรรมชาติ ที่บริสุทธิ์มันก็ยากหนักเข้าไปนะมันก็เลยต้องแก้กันเป็นลิงติดแหเลย มันก็วุ่นวายยุ่งยิ่งแก้ยิ่งยุ่งยิ่งสางยิ่งเยอะมันจะกลายเป็นอย่างนี้ไปนะลองงั้นลองคิดดูที่ว่า ในการประพฤติปฏิบัตินี้ เราจะไปเพื่อละหรือจะไปเพื่อเอาลองตั้งคำถามง่ายๆ ไปเพื่อละตั้งแต่ออกจากบ้านไปเนคขมะสังกัปโป ดำริในการออกจากกาม แต่ปัจจุบันนี้พอเราจะไป นะจะไปทำความดีอะไรดูที่ว่าเราดำริจะไปเอาเพิ่มหรือเราจะดำริไปเพื่อละเนาะ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องยาก สำหรับบุคคลที่ ที่ไม่รู้อะนะไม่รู้แต่พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ตรัสนะพระองค์ก็บอกกล่าวบอกพระองค์บอกทุกแง่ทุกมุมเลยแม้แต่เรื่องของขันธ์ห้าเนี่ยนะขันธ์ห้าเนี่ยพระองค์ตรัสมากที่สุดเลย ถึงก็เรียกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยถึงก็เรียกอนุสาสนีพหุลานุสาสนีเป็นคำสอนที่มากที่สุด มากเป็นหมื่นแหละอย่างน้อยก็ 4-5,000 คำแหละ นะเพราะฉะนั้นถ้ารวมทั้งอรรถกถาด้วยก็เป็นหมื่นเกินหมื่นด้วย นะเพราะทำไมถึงมากมายก่ายกองอย่างนี้ก็เพราะว่ามันสำคัญไง สำคัญเพื่อจะได้คนจะได้สะดุดกันบ้างจะได้ฉุกคิดบ้าง ไอ้นี่ก็ไม่เที่ยงนะ ไอ้นี่ก็เป็นทุกข์นะไอ้นี่ก็ไม่ใช่ตนนะนี่แค่สามคำนี้มันก็ครอบหมดแล้ว ครอบสังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน แล้วเมื่อพระองค์ตรัสเฉพาะเจาะจงในเรื่องขันธ์ห้าพระองค์จะบอกเลยว่าเนตังมะมะ นั่นไม่ใช่ของเรา เนโสหมัสมินั่นไม่เป็นเรา นะเมโสอัตตานั่นไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่อัตตาของเรา ย้ำอย่างนี้เลย ต้องอย่าลืมที่ว่าพระพุทธเจ้า นะพระองค์คงจะไม่อยากตรัสขัดใจใครหรอกคงจะอยากพูดให้ทุกคนเนี่ย แหมสาธุดีอกดีใจอะนะได้สมอยากทุกคนอะแต่ว่ากฎธรรมชาติแท้จริงอะพระองค์เห็นธรรมชาติที่แท้จริงมันไม่ยอมเป็นไปตามที่ความต้องการของปุถุชน มันเป็นอย่างนั้นพระองค์ก็ต้องตรัสอย่างนั้นแล้วไม่ใช่ว่าตรัสในโทษนะ พระองค์ตรัสบอกถึง เห็นโทษเพื่อจะได้ออกนะตัดโทษเพื่อจะได้ออกเพราะมันมีทางออกด้วย มันมีข้อปฏิบัติในการออกด้วยนะมันมีตัวธรรมชาติตัวนั้นด้วย มีข้อปฏิบัติกฎธรรมชาติของตัวนั้นด้วยมีการปฏิบัติเข้าสู่ธรรมชาติแก้ไขหรือจะเป็นแก้ไขเยียวยาอะไรก็แล้วแต่หรือว่าจนเข้าถึงธรรมชาติตัวนั้นได้หมดปัญหาไปด้วยพระองค์จึงตรัสอย่างครบถ้วนซึ่งเราเรียกว่าอริยสัจพระองค์เรียกว่าอริยสัจ นะในอริยสัจก็แบ่งแยกย่อยออกไปอีกเป็นร้อยเป็นพัน นะพระองค์ตรัสไว้เป็นหลายร้อยเรื่องแต่ละเรื่องนี้ที่พระองค์ตรัสเป็นนิเทศเขาเรียกว่านิเทศอุเทศก็คือหัวข้อพวกนิเทศคือคำขยายออกเป็นร้อยร้อยเรื่องมีนิทานคือมีคำอุปมาอุปไมยมีคำบอกพระองค์ตรัสไว้หมดเลยทุกแง่ทุกมุมไม่มีจุดบกพร่องเลยนี่ความเป็นสัมมาสัมพุทธะเพราะฉะนั้นเวลาเราศึกษาทำความเข้าใจประพฤติปฏิบัติพยายาม เราอย่าเอาเพียงว่าสำหรับชาวพุทธทั่วๆไปชาวพุทธลุ่มๆดอนๆนะที่ยังไม่เข้าใจท่องแท้นะ เราเคารพพุทธเจ้าไหมเคารพนะ เคารพเพราะอะไรกลัวบาปกลัวไม่ได้ไปสวรรค์ กลัวไม่ได้เกิดสวยเกิดรวยเกิดมั่งเกิดมีเกิดดีเกิดอะไรเราก็เคารพแต่ถามว่าเราทำตามพระองค์สอนไหม ทำตามคำสั่งที่พระองค์สั่งให้เราต้องทำและต้องทำให้ได้หรือไม่ทำไหม เปล่า มันกลายเป็นว่าเหมือนกับเป็นกบฏไปแล้ว มันกลายเป็นว่าเราเคารพเหมือนการประจบเป็นการยกย่องประจบแต่เวลาสิ่งที่พระองค์สั่งให้ทำซึ่งเป็นตัวภาวะจริงๆนั่นคือการทำตามพระพุทธเจ้าจริงๆจะเข้าถึงพระพุทธเจ้าจริงเราไม่ทำ เราก็ได้ยกขึ้นมาแล้วดังนั้นแหละพวกพิธีการมันจึงมากการประพฤติปฏิบัติมันจึงกลายเป็นเรื่อง ว่าเป็นเรื่องคำครึบางคนอาจจะเป็นเรื่องคำครึด้วยซ้ำไปอาจจะมองว่าเป็นเรื่องคนวัดเป็นเรื่องฤาษีชีไพรเป็นเรื่องพระเจ้าพระสงฆ์ไป พอมีความคิดแบบนี้มากๆหลากหลายเข้าไปมันก็ลามปามไปถึง ผู้นำทางศาสนาด้วย นะกลายเป็นว่า ผู้นำเองนั่นแหละ ชี้ผิดเลย ชี้ผิดบอกผิดปฏิบัติผิด แล้วคนก็ทำตามอันนี้ไม่ใช่ว่าเองนะ พระพุทธเจ้าตรัสไปดูในขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์เถอะเถระละโลเลเถระไม่ควรทำตามเถระนอกคอกลูกนอกบัญชีโอ้พระพุทธเจ้าตรัสไว้สารพัดสารเพไปดูเถอะ นะเพราะนั้นสิ่งที่นี้ บางคนบางท่านนะบวชเป็นพระในศาสนาเนี้ย บอกว่าโอ้ยมันหมดยุคหมดสมัยแล้วมรรคผลนิพพานมันไม่ได้มีแล้วมันพ้นยุคนี่ถ้าใครพูดอย่างนี้นะบุคคลนั้นชื่อว่าไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะไม่ใช่นักบวชไม่ใช่ภิกษุในศาสนาเลยนะอันนี้มันอันตรายมันเป็นอันตรายร้ายแรง ถึงขนาดขาดจากความเป็น พระเลยนะ มันหนักขนาดนั้นเลยเพราะเป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นผู้อื่นไปแล้ว เพราะนั้น ถ้าพระพุทธเจ้าอยู่พระพุทธเจ้าก็จะบอกว่าเป็นคนคบไม่ได้แล้วล่ะ ไม่จำเป็นต้องคบคือถ้าดูแลรักษาดูแลเลี้ยงดูปูเสือก็เลิกได้เลยขนาดนั้นเลยนะ คำที่พระองค์ประนามไว้ในเรื่องพวกนี้ในว่าด้วยพวกขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์ที่ว่าในบทประนามเนี่ย พระองค์ตรัสไว้เยอะมากตรัสไว้เยอะมากถ้านักบวชที่ทุศีลจะไม่กล้าอ่านนะ จะไม่กล้าอ่านไม่กล้าศึกษาพวกนี้นะเว้นแต่ผู้มีศีลหรือว่าผู้ที่ใฝ่รู้ต้องการรู้นะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องมาโฟกัสกลับมาที่เดิมว่าการประพฤติปฏิบัตินี้มันเป็นไปเพื่อ ละความอยาก ถ้าอยากสงบมันต้องละความอยากทีนี้ข้อปฏิบัติอย่างไรอันนี้มันพิสดารเกินกว่าที่จะพูดในระยะนี้ นะพระองค์ให้ระวังปัญหาตั้งแต่ตา หูจมูก ลิ้นกายใจปัญหาทั้งหมดทั้งสิ้นในโลกธาตุนี้มันเกิดอยู่แค่ตรงนี้แหละมันเชื่อมต่อมาจากจุดนี้แล้วก่อนมาจากตาเห็นชอบไม่ชอบหูได้ยินชอบไม่ชอบ จมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายที่ต้องมาจิตใจที่มันนึกคิดชอบไม่ชอบเนี่ยปัญหามันเริ่มตั้งแต่กระเพื่อมแรกเลยเพราะฉะนั้นมันจึงแก้ปัญหาได้หมดเพราะว่าปัญหาตั้งแต่ปรมาณูแรกที่มันกระทบผัสสะแรกเนี่ยมันสามารถแก้ตั้งแต่เริ่มตรงนี้ได้ก่อนมันจึงไม่ลามปามไป แต่ปัจจุบันนี้เราไม่ได้แก้กันตรงนี้ไง เราไปแก้กันถึงขั้นเอาเรือรบประจันหน้ากันแล้วเนี่ยตั้งขีปนาวุธใส่กันแล้วแล้วเราก็บอกปัญหาเกิดขึ้นแล้วกำลังจะเกิดสงครามอย่างนู้นเราก็จะเริ่มมาเจรจานี่มันแก้ปลายเหตุมากๆแต่พระพุทธเจ้านี่พระองค์แก้ตั้งแต่ตาที่มันกระทบเลยจะเกิดความให้ละทั้งความรักทั้งความชังดูพระองค์ให้ปรับความสมดุล คนเราถ้าไม่รักไม่ชังกันนี่นะมันจะไม่มีฝักมีฝ่ายมันจะไม่ไปประจบคนนั้นจะไม่ไปด่าคนนี้จะไม่ไปรักคนนี้แต่มันจะมีแต่เพื่อนเกิดแก่เจ็บตายมีแต่พึ่งพาอาศัยเกื้อกูลกันแล้วก็ไปด้วยกันนี่เป็นลักษณะอย่างนี้เลยเพราะงั้นแหละลองข้อประพฤติปฏิบัติใน ธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์จะบอกว่าทำไมถึงเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่มหาชนแก่ชาวโลกแก่มหาชนเนี่ยหมายถึงชนจำนวนมากเลย นะแม้ใครจะนำไปแค่ข้อใดข้อหนึ่งเล็กน้อยก็จะนำหิตะสุขประโยชน์ให้แก่เขาสิ้นกาลนานพระองค์ตรัสคำอย่างนี้เลย ดังนั้นจึงเป็นเรื่องน่าสนใจดังนั้นก็ขอสรุปลงมาสั้นๆก็คือ เมื่อเราปฏิบัติ เราได้หรือเราเสียลองดูนะ เราได้หรือเราเสียลองเปลี่ยนมุมมองใหม่ใช่ นะที่จริงเราเสียสิ่งที่มันเคยครองเราเคยครองมาไม่รู้กี่ภพกี่กับกี่กันแหละ ที่เราโดนล่อโดนลวงโดนหลอกมา พอเราเสียสิ่งเหล่านั้นไปความสุขสงบมันยังเกิดขึ้นแต่ถ้าเราได้นะมันก็คงปัญหาก็คงเพิ่มขึ้นมากขึ้นน่ะ นะสมมุติเรานึกเล่นๆดูนะสมมุติว่าเราประพฤติปฏิบัติไปแล้วอายตนะเคยได้มีแค่ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนาะมันมีแค่6เนาะอายตนะ6ถ้าไปพฤติปฏิบัติไปมันได้อายตนะ7อายตนะ8อายตนะ9อายตนะ10อายตนะ20 30ลองคิดดูซิว่ามันจะเป็นไง มันคงจะยุ่งวุ่นวายมากมายเป็นทุกข์นับไม่ถ้วนนะคงจะหลับนอนก็คงไม่ได้ล่ะนะแท้ที่จริงนะมันเป็นการรู้เท่าทันมันเป็นการระงับดับ เป็นทางเชื่อมทำต่อแล้วก็ให้รู้เป็นทางเชื่อมต่อแล้วให้รู้จัก การทำงานของเขารู้จักปฏิจจะคือเขาทิ้งอาศัยการเกิด ปฏิจจสมุปบาทรู้จักว่าโอ้อันนี้เพราะอย่างนี้เกิดอย่างนี้ขึ้นเพราะอย่างนี้เป็นอย่างนี้เพราะอย่างนี้โอ้การปรุงแต่งอย่างนี้อันสังขารนี่มันเป็นทุกข์อย่างนี้ให้รู้เท่าทันความเป็นจริงพอรู้ไปก็ละรู้ไปก็ละละมันสูญเสียเขาเรียกว่าสูญเสียความยุ่งยากความลำบากสิ่งที่เคยหลงเคยพลาดมานะความสงบความระงับมันจึงเกิดขึ้นได้ขึ้นดังนั้นแหละพระพุทธเจ้าจะสรุปเกือบทุกพระสูตร นะที่เป็นพระสูตรหลักๆสำคัญนี่พระองค์ว่าแม้แต่การบรรลุการเข้าถึงนั้น นะการแทงตลอดนั้นจะใช้คำว่าด้วยความไม่ยึดมั่นถือมั่นคือเข้าไปรู้ความจริงของธรรมชาติตรงนั้น ด้วยความไม่ยึดมั่นถือมั่นเห็นไหมถ้ามันมีความยึดมั่นถือมั่นอยู่แสดงว่ามันแอบมี การขโมยของเข้ามานิดนึง ขโมยกุญแจเข้ามาดอกหนึ่งเดี๋ยวมันก็ไปไขลักทรัพย์เขาเองถ้ามันขโมยมาได้เพราะนั้นพระพุทธเจ้าจึงให้วางแบบสิ้นเชิงเลยในการปล่อยการละการวางการสละมันจะเริ่มตั้งแต่หยาบๆที่พูดเรื่องทานเรื่องศีลภาวนาอะไรก็ว่ากันไปเนาะ เริ่มตั้งแต่หยาบๆให้หัดเสียสละอะไรต่างๆนะ เพราะนั้นอันนี้เราพูดกันแบบตรงไปตรงมานะไม่ใช่พวกตะบี้ตะบันไปยุยงปลุกปั่นให้เขา เสียอย่างนู้นทำอย่างนี้ซึ่งมันประโยชน์มันน้อยนิดมากแต่ว่าแสวงหาลาภผลอย่างมากมายเพื่อประโยชน์แก่ตัวแก่หมู่แก่คณะอันนี้ก็ผิดนะ ผิดนะมันในสามัญญผลสูตรพระองค์เคยตรัสเอาไว้ อภิสุไปยุยงไปยุโยมยุศรัทธาทั้งหลายไปยุยงตะบี้ตะบันไปให้เขามุทะลุในการให้ทาน ภิกษุนั้นชื่อว่าเป็นผู้ทุศีลเลยนะผิดศีลนะเป็นศีลของพระภิกษุประการหนึ่งนะไปดูได้เลยในสามัญญผลสูตรนะขนาดนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นต้องดูเจตนาว่าถ้าจะแนะนำให้เขาเสียสละนี้คือเสียสละแล้วเพื่อกำจัดความเห็นแก่ตัวเพราะความเห็นแก่ตัวมันเป็นโทษเป็นภัยเป็นของหนักมันสละให้สละมันทิ้งพอสละไปกายเบาจิตเบา เป็นเครื่องประดับจิตพอกายเบาจิตเบาเป็นเครื่องประดับจิตเวลาประพฤติปฏิบัติมันก็ง่ายไงก็เป็นไปเพื่อมรรคผลเพราะว่าความเป็นตัวเป็นตนมันเหลือน้อย มันก็ยิ่งน้อยไปเรื่อยๆประพฤติไปปฏิบัติไปเพราะนั้นไม่ได้การเดินตามมรรคเนี่ย นะ ผู้เดินไม่มีนะมีแต่การเดินนะ เวลาลิ้นได้รับรสเนี่ย ถ้ามีเราอร่อยเมื่อไหร่แล้วปัญหาเกิดเลย เราอร่อยแล้วมันจะกระเทือนไปถึงแม่ครัวนะคนไหนทำชอบไม่ชอบชังไม่ชังเกิดแหละอร่อยไม่อร่อยก็มีปัญหาแหละแต่ถ้าแค่ลิ้นนะลิ้นมันรับรสนะมันจบแค่ตรงลิ้นนะมันก็ดับแค่ตรงลิ้นหูได้ยินเสียงก็ดับที่หูตาเห็นก็ดับที่ตาแต่ว่าทำอะไรที่มีเราเห็น เป็นเรา ของเรานั่นเราอัตตาของเราเสร็จเลยปัญหาเพราะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าถ้ามีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นพระพุทธเจ้าตรัสหลายหลายพระสูตรด้วยพระองค์ตรัสว่าถ้ามีความยึดถือเป็นตัวเป็นตนเป็นคนเป็นสัตว์ขึ้นมาอย่างเงี้ย พระพุทธเจ้าบอกการประพฤติพรหมจรรย์จะเป็นไปไม่ได้ขนาดนั้นเลยนะ โอ้การประพฤติพรหมจรรย์เป็นไปไม่ได้ก็แสดงว่าไม่มีการประพฤตินั่นเองเมื่อไม่มีการประพฤติปฏิบัติจะเป็นไปเพื่อการดับทุกข์เข้าถึงมรรคผลนิพพานพ้นทุกข์ก็เป็นไปไม่ได้ ก็ตามยถากรรมแต่ทีนี้ก็ฆ่ากันไปรบกันไปตีกันไปทะเลาะกันไป มันก็ไม่จบไม่สิ้นเป็นนั่นแหละก็เลยเรียกตรงนี้ว่าสิ่งที่ไม่รู้จักจบนี่ว่าวัฏฏะ วงเวียนวนเวียนอยู่งี้นะอันนี้ก็เห็นว่าพอ สมควรแก่เวลาสำหรับตรงนี้เนาะ ยุติไว้เพียงแค่นี้ก่อน